สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊ง4โมงเย็นนะครับ มาเจอกันแบบนี้ช่วง4โมงเย็นวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ พี่โจพี่ออสและผมเอกนะครับ
ครับ
16:12 น.นะครับ มาพูดคุยกันนะฮะมาดูกันนะฮะว่าตลาดหุ้นไทยช่วง4โมงเกือบครึ่งละเป็นอย่างไรกันบ้าง
ลงมาแล้วนะครับ
ก็ถือว่าลดความร้อนแรงนะฮะวันนี้ลงมาก็ไม่ได้เยอะนะ
จริงๆลงมาถือว่าดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันร้อนแรงเกินไป
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเบรกสักหน่อยนะครับ 1,261 จุดนะลงมาประมาณสัก 2.81 จุดวันนี้ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสัก 1,260 นะครับหรือลงมาประมาณสัก4จุดได้นะครับก็ ค่อยๆดีดกลับละ มีหลายหุ้นที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ถูกขายทำกำไรออกมาอย่างการบินไทย
อือฮึ
นะ
ครับ
ครับ
การบินไทยนะครับ KBank นะครับ
อืม
KTC ปตท. พวกนี้นะครับเกายังบวกได้อยู่นะ
ครับ อืม
แอดวานซ์ด้วยกรุงไทยต่างหาก
ครับ
กรุงไทยใครได้รอบนี่สบายแล้ว
แอดวานซ์เนี่ยน่าจะมาจากตัวงบการเงินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ของแอดวานซ์ที่
ใช่งบการเงิน
ใช่ใช่
ถือว่า ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับผมก็ Advance ก็ไตรมาส2ก็โตหมื่นกว่าล้านนะครับผมแล้วก็มีการจ่ายปันผลออกมา6บาท
อืม
49 สตางค์นะครับผมก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็ทำให้ราคาวันนี้ Advance มีการไล่ราคาขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ก็2บวกไป 2 บาทนะครับผมราคาหุ้นก็อยู่ประมาณ298 บาทนะครับผมพอ Advance ปรับตัวขึ้นมีการจ่ายปันผลนะครับผมก็ได้เกาก็ได้รับเป็นส่งไปด้วยนะครับผมเพราะว่าจากที่ Advance มีการจ่ายปันผลนะครับกับเกาที่ถือหุ้นนะครับผมก็จะทำให้เกาได้รับเงินปันผลจาก
อืม
Advance ประมาณ 8,000 กว่าล้านบาท 8,200 กว่าล้านนี่แหละนะครับผมครับเพิ่งจะ
ครับ
book รายได้นะครับผมในไตรมาส 3 นี้นะครับผมก็ทำให้เกาวันนี้ก็วิ่งขึ้นมา 48 บาทนะครับผม
อืมอืม
ประเด็นที่น่าสนใจของเกาเนี่ยก็คือว่า หลังจากแจ้งงบ งวดไตรมาส 2แล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะปันผล InTouch มาอันนี้นักลงทุนรอคำตอบอยู่
นี่
อ่า
นะครับเพราะว่า InTouch ก่อนหน้านี้เองเขาเป็นหุ้นปันผลไง
ปันผล
ครับ
ใช่ไหมแต่เห็นหลายๆฝ่ายเขาประเมินว่าไม่น่าจะปันผลเท่า
ปันผล
InTouch หรอก
แต่ก็เห็นว่าเขาก็
อืม
เร่งเรื่องของการลงทุนเยอะนะในช่วงที่ผ่านมา
เขาใช้เงินเยอะอ่ะเขาใช้เงินเยอะ
ใช่ไปซื้อหนุนซื้อนี่ซื้อนั่นโอเคมันอาจจะมีแบบ
ใช่ใช่
asset ในการที่จะ
ครับอืม
จาก ช่องทางอื่นนะครับแต่ว่า
ฮะ
ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าสไตล์คนละแบบกัน
อืมใช่ใช่
อืม
เมื่อมารวมกันเนี่ยยังมีกลิ่นอายของ
ใช่ใช่
InTouch อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวดูไปขอดูกราฟเกาหน่อยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับคือวันนี้เขาไปสูงสุดที่49
อืม ครับ
บาท
อืม
อืม
โอ้โหเป็นแท่งแหลมเปียวขึ้นไปเลย
อืมอืมอืม ครับ
นะครับก็ คือแนวต้านเขาตอนแรกเขาอยู่ที่บริเวณ 47 7 75 48 บาทนี่แหละนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เขาเบรกได้หรือเปล่านะ
ครับ อืม
อืมอืมอืม
ครับ แต่ถ้าเห็นว่างบประมาณวันสองวันนี้น่าจะแจ้งมั้ง ไม่พฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยแหละพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ป่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ครับ
มือสุด
อ๋อน่าจะแจ้งพรุ่งนี้รู้สึกว่าเขาจะแจ้งวันพรุ่งนี้ละนะครับก็
อืม
น่าลุ้นอยู่ นะครับดูซิว่าจะได้ห่อของกลับบ้านกันหรือเปล่า
อืม
ครับ
น่าจะแจ้งเย็นๆได้มั้ง
ครับ สำหรับตัวของกราฟนะครับ
ครับครับ
อ่ะยังมี อีกหลายๆท่านเนี่ยส่งข้อความมาถามไถ่ทักทายกันนะฮะวันนี้เนี่ยพี่ๆน้องเขาเราอาจจะต้องติดภารกิจ1วันเนื่องจากว่าพี่สุเชษฐ์เองก็ ประสบอุบัติเหตุนะ
อืม
เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ว่า
ครับ
ครับครับ
ก็อยู่ระหว่างการให้คุณหมอเนี่ยตรวจดูอยู่นะครับก็ ตอนแรกเนี่ยจะเข้ารายการแหละนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ขอลารายการก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูความเห็นแฟนรายการกันนิดนึงหลายคนส่งข้อความมาถามไถ่กันนะครับในหลายๆช่องทาง
อืมครับ
ของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ทาง YouTube YouTube เนี่ยพี่ปั๊กนะครับทักทายเรา3คนมาขอบคุณมากๆพี่สมรยูบอกว่าสวัสดีครับโอป้าชาวแก๊งไทยจะ landing แล้วนะจ๊ะ
เบรกบ้างก็ดีนะครับ
land ไหม land ไหมพี่โจพี่ออน land ไหม
คือถ้ามัน land เนี่ยไม่ได้ land เยอะมากนะครับผมว่าก็โอเคแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้คือหุ้นขนาดใหญ่ที่พาดัชนีขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะถูกขายทำกำไรมาละ
ครับ
นะครับแต่พอเป็นหุ้นจริงๆหุ้นแถว2เขาก็มาแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้น่าจะ รอพวกแถว3แถว4
ครับ
นะครับผมแต่แถว3แถว4มันก็แบบว่า อย่างที่บอกอะมันแคปมันก็ไม่ได้เยอะแล้วอะใช่ไหม นะครับ
ถ้าเกิดเรียกง่ายคือเริ่มช้ำแล้วใช่ไหม
ใช่
เริ่มช้ำแล้วนะฮะ
ใช่ครับครับ
นะครับ นี่มีหลายท่านส่งข้อความมานะฮะคุณสุรชัยบอกว่า Advance ครับ Advance วันนี้ขอดู True หน่อย Advance เข้ามาแล้วขอดู True หน่อย True เป็นยังไงบ้างTrue เขาเมื่อเช้าก็เล่นอยู่นะพี่โจ
ครับ
พาวิ่งขึ้นไปอยู่แล้วก็ ก่อนที่จะย่อตัวลงมา
อืม
นะฮะ
ถูก
กรอบ 10 บาท 80 11.40
ค่ะ
นะครับ แต่วันนี้ไม่น่าเข้านะ <laughs> วันนี้ไม่น่าเข้า
น่าจะย่อแล้วเพราะว่าน่าจะขายทำกำไรแล้วพี่โจเพราะว่าเล่นกันมา
ใช่ใช่
เรื่องงบนะครับผมก็มาแล้ว3วันถ้าเราดูนะครับผมว่าถ้าจะเล่นทูรอย่อก่อนนะครับผม
ครับ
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 อ่า
รับแถวสัก10 บาท 70 10 บาท
10
80ก็ได้
ได้
แถวบริเวณนี้นะครับ
นะฮะอ่ะนี่มี คุณธนาครับพี่โจพี่ออสเขาบอกว่าขอแนวรับแนวต้าน XYZ หน่อยจ้า
ตัวนี้แบบ
หุ้นเฮียใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นผม
ไม่ใช่หุ้นเฮียแล้วสิ
ชู
XYZ
ใช่
เนี่ย R R S Y Z นั่นเมื่อกี้แหละถูกแล้วนะฮะ
XYZ
นะครับ
XYZ ถามว่าราคาหุ้นเขาก็ ขึ้นมานะครับผมอย่างต่อเนื่องนะครับผ้ม
โอ ใครพาขึ้นมา
คือ
เพราะว่า
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะคือ วอลลุ่มเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาประมาณได้สัปดาห์กว่าๆเกือบประมาณสัปดาห์กว่าๆใช่
ถ้าวอลลุ่มเข้าใช่นะครับ
ทำไมเราไม่รู้เลย
นะครับ ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนี่เขาไม่ถาม
โจ
ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้เองหุ้นเขาก็แบบว่ามันต่ำเตี้ยเรี่ยดินอ่ะ
เวลาเขาลงเขาก็ไม่บอกอะนะ
เมื่อก่อนที่เป็นหุ้นกิฟต์อะราคาไม่วิ่งอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาเหมือนว่า
ใช่
XYZ อะเขาได้ไปลงทุนในส่วนของคริป บริษัทอะไรคริปโตหรือ อะไรสักอย่างด้วยนะครับผม
อ้าวเหรอ
ครับ
บิตคอยคริปโตอะไรสักอย่างนะครับผมก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งที่มีข่าวออกมานะครับ ครับก็ทำให้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ด้วยที่ทำให้มีการเข้ามาเก็งกำไรราคาหุ้นของ XYZ นะครับผมแต่ถามว่าถ้าดูเทคนิคนะครับราคาหุ้น มองแล้วตัว RSI และตัว Slow Stochastic คือเข้าเขตซื้อมากเกินไปแล้วนะครับผม อาจจะระวังแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับผม
ครับ
ถ้าใครยังไม่มีผมว่ารอย่อก่อนดีกว่านะครับผม
คือราคาหุ้นเขาขึ้นมาเยอะมาก
ใช่
นะครับผมเนี่ยดูตั้งแต่ประมาณ 30-40 ตังค์เนี่ยขึ้นมาบาท3บาท 30 บาท 40เนี่ยขึ้นมาบาทนึงเลยนะ
อืม
ครับ
ครับ
โอ้ เกือบเท่าไหร่เกือบ
เอา
300% ได้ไหม
ได้
ประมาณนี้นะ
ครับ
เออเอานี่ คุณบุภาถาม JMT พี่โจ้พี่บุภาถามมา JMT เป็นไงบ้าง
คือมันเวียนหัวมากเลยตรงเนี้ย
อืมอืม
อืม
นะครับคือเมื่อวานขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
เอาจริงเหรอ
ครับก็ใช่คือไม่ทราบจริง
ไม่ได้มีข่าวดี
คือไตรมาส2เนี่ยหากอ้างอิงจากบทวิเคราะห์โบรกเนี่ยเขาก็บอกว่ากำไรมันก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีมากนะสักเท่าไหร่
อ
นะครับการเรียกเก็บเงินสดเองเนี่ยก็อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ดาวอยู่
ืม
อืมครับ
ครับ
นะครับ แต่ราคาที่ลงมาประมาณ 7.50 บาทเนี่ย ประมาณ8บาทเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานเขาค่อนข้างที่จะเกินไปแหละ
อือฮึ
นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เองก็คงจะขึ้นมาตามภาวะตลาดด้วยนะครับราคาด้วยความที่ว่าราคามันถูกนะครับ
ครับ
แต่พอเห็นแท่งเขียวๆขึ้นมาแบบนี้จริงๆก็ไม่ควรตามแล้วล่ะ
อือฮึ
นะครับสำหรับตัวของ
อืมอืม
JMT นะครับวันนี้ก็เลยมีการขายทำกำไรกันออกมา ถ้าติดอยู่ ก็ผม ยังไม่น่าขาดทุนมาก
ครับ
อืม
อาจจะคัดออกไปก่อนก็ได้ นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาผ่านไปได้เนี่ย มันก็อาจจะดูลุ้นไปเล่นกันแถวๆบริเวณ 13.50 บาท 14 บาทเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็ลุ้นอยู่เพราะว่าเวลาเขาย่อลงมามันก็ไม่ได้หลุดแนวรับ นะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าเขาน่าจะประกาศงบสัปดาห์หน้าพอดีเลย
ครับ อืมเอา
อืม
ครับ
นะฮะ
ครับ
อ่ะมาดูอีกหนึ่งท่านนะฮะถามมาคุณมิสเตอร์ลูเกอร์บอกว่าแบ่งตามกลุ่มนักลงทุน นักลงทุนต่างชาติกลุ่มนี้เข้ามาซื้อหุ้นเราด้วยวิธีไหนครับและกลุ่มนักลงทุนสถาบันมีทั้งในและนอกประเทศใช่หรือเปล่าครับพี่โจ
กลุ่มนักลงทุนสถาบันมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมต่างประเทศเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนสถาบันอยู่แล้วเป็นพวกกองทุนต่างๆนะครับแล้วก็การซื้อหุ้นเนี่ยมันก็
อืม ครับ
จะซื้อผ่าน NVDR
อือฮึใช่
ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะอิงกับ
MD
NVDR กันนะครับ
ครับ
ก็จะดูจากตรงนั้นแหละนะครับแต่รู้สึกตอนหลังเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้เองเนี่ยนักลงทุนไทยสามารถซื้อผ่าน
อืม
NVDR ได้ นะครับผมเขาถึงเรียกฝรั่งหัวดำไง
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ตอน
อืม
ครับ
หลังรู้สึกเขาเปลี่ยนกฎแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าไม่ให้เล่นผ่าน NVDR ใช่ไหมนักลงทุนไทยครับผมจะไม่ผิดนะ
ก็กองไทยอ่ะใช่
ครับผมเดี๋ยวต้องไปเช็คข้อมูลดูอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่า
นะครับแต่รู้สึกว่ามันจะมีการปรับตรงนี้ใหม่อยู่
ครับ
นะครับผม
อ้าวนะฮะทาง Facebook นะครับทักทายมาพี่สมโชคสวัสดีชาวแก๊งคุณทิพาพรนะครับคุณกรณ์ถามตัว CPF กับ GPSC งบสวยไหมครับ ออกยังนะ
ยังครับ
เออ
งบยังไม่ออกCPF นะครับผมแต่ถ้าเราดูราคาหุ้นของ CPF ก่อนนะครับผมราคาหุ้นก็มีการขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็จน ถามว่าวันนี้ขึ้นไปสูงสุดคือ 24.70 บาทนะครับผมแนวต้านของเขาคือ 25 นะครับผมว่าน่าจะไปชนแล้วก็น่าขายทำไรออกมา นะครับหลังจากที่ขึ้นมาเยอะนะครับแต่ถามว่าราคาของ CPF ยังมีความน่าสนใจไหมผมว่ายังมีความน่าสนใจนะก็ยังมีโอกาสที่จะไปทดสอบ25 เหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าผ่านไปได้ก็ทดสอบอีกทีคือ26 บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้อะไร
ครับ GPSC
GPSC นะครับ
โอ้โหพี่โจ ดูสิ
โอ้โห
GPSC นะครับผมตัวเนี้ย ก็คือ ตอบรับเรื่องงบนะครับที่ราคาขึ้นมาไอตัว GPSC งบไตรมาส2ออกมาแล้วพี่เอกก็ดีกว่าคาดนะครับผม ก็ทำให้ราคาหุ้นวันนี้ปรับตัวขึ้นแต่ถามว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะถ้าผมดูนะครับผม
คืออย่างนี้ fund flow ที่เข้ามารอบนี้ มันมีพวก ESG Fund ด้วย
อ่าฮะ
นะครับ ESG Fund เข้ามาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ GPSC เองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงไฟฟ้าที่เขามีเขาเรียกว่าแหล่งพลังงานสะอาดนะสี
ใช่
อืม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 
เขียวค่อนข้างมาก นะครับแล้วก็เขาอยู่ในESG Index ด้วย
อืม
นะครับผม แล้วก็อยู่ในไทย ESGX ด้วยนะครับพอ
ครับ
ESG Fund เข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาในกลุ่มที่เขาเรียกว่า ติดอยู่กลุ่ม ESG พวกนี้แหละ
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็ GPSC เองเนี่ยนอกจากงบจะดีแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของอย่างที่บอกไปมี ESG ด้วยนะครับดังนั้น Fund Flow เนี่ยก็เลยเข้า GPSC ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนะครับโรงไฟฟ้ายังได้รับปัจจัยหนุนเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยขาลงด้วย
อืม
อืม
นะครับพอดอกเบี้ยลงเนี่ยมันก็ทำให้พวกโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ต้นทุนก็จะปรับลดลง
อืม
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับหลายเด้งนะครับมีปัจจัยบวกอยู่หลายเด้ง
ครับ ครับ
อือฮึ
ครับนี่พี่พิชัยถามมาครับพี่โจ KTB ไปต่อไหมครับพี่โจ
KTB เนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดลงมาประมาณ21บาทเนี่ยคือรอบในการเล่นของเขาเนี่ยประมาณ21บาทจนถึงประมาณ24บาทนิดๆนะครับตอนนี้
อือฮึ
ไปดู KTB นะแต่จริงคือมันขึ้นมาจนแบบเห็นไหมครับว่าแถวๆ24บาทกว่าๆ24บาท50นะมันจะเป็นต้านของเขา
ครับ
เล่นต่อได้ไหม วันนี้ไม่ควรเข้า นะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมีแรงขาย
อืม
take profit ออกมาได้
เพราะมันหยุดยาว3
นะครับ
วันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเข้าวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยังกระโดดอยู่ให้รีบออกเลยนะครับ
อ่า อืม
ใคร
อืม
อืมอืม
มีหุ้นอยู่ก็ให้รีบขายออก
ครับ
นะครับเพราะว่า ประมาณ24บาทกว่าๆ24บาท50บาทมันคือต้านของเขาละ
ครับ
อืม
นะครับผม
อืมอ่ะอีกสักตัวหนึ่งกลุ่มแบงค์แฟนรายการถามมาหลายคนเลย TTB ครับพี่โจ
TTB กรอบในการเล่นตอนนี้1บาท90บวกลบ
ครับ
นะครับจะเห็นได้ว่าก็ หลังๆเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่1บาท90บาท 94ประมาณนี้นี่กรอบในการเล่นของเขานะครับหากอยากจะเล่นจริงก็
อื ม
เอาบาท90แล้วกันอ่ะ
<laughs> ทำไมต้องถอนหายใจเนี่ย
ได้มาออสดูดิ บาท 90 นะตั้งบาท 90
ได้
เออ
บาท 91 ก็ได้
ได้เพราะว่า ลงมาก่อนหน้านี้คือประมาณบาท90ใช่แล้วก็
ครับ
พอลงมาปั๊บก็เด้งนะครับผมแต่เขาก็บอกแล้วเหมือนพี่โจบอกบาท94คือแนวต้านนะ
ใช่
กรอบเล่นสั้นมากนะครับผม
ครับครับทีนี้
ฮะ
คือ TTB เนี่ยเขายังไม่ได้ประชุมบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไง
อืม ครับ
นะครับก่อนหน้านี้หากอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของหลายๆโบรกเนี่ยก็คาดว่าอัตราผลตอบแทน เงินปันผลงวดระหว่างกาลน่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.2 ถึง 3.3% ได้หรือ 3.4 แล้วกันประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะที่จ่ายปันผลระหว่างกาลเมื่อคิดเป็นยิวออกมาเนี่ยนะครับก็ถ้าราคาลงมาเนี่ยก็ดักเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาประกาศออกมาแล้ว
ครับ อืม ครับ
ยิวออกมาแบบ 3% กว่าๆจริงอ่ะมันฮลูฮาลาอยู่
อืม อ่าครับใช่
นะครับผมนะครับ ก็ซื้อเพื่อเก็งกำไรตรงนั้นก็ได้นะครับ
อ่ะอีกตัวหนึ่งกลุ่มแบงค์ไหนๆก็ดูละ BBL พี่โจวันนี้ติดมา Most Active ด้วย
BBL ก็เป็นขวัญใจฟันโฟนะครับ
แต่วันนี้มีแรงพอขึ้นมามีแรงขายใส่นะ
ฟันโฟ
ใช่
จบแล้วยัง
บีบกราฟให้อีกสักนิดนึง
บีบกราฟเหรอ
เดี๋ยวดูนี้ก็ได้ครับ
เขายังมียอดอยู่162บาทเนี่ย ภูเขารอบที่แล้ว
อ๋อ โอ้
คือตอนนี้ทะลุมาหมดแล้ว
ใช่
ทะลุหมดแล้ว
แหมมัน
กำลังจะไปท้าทาย ที่ยอดเดิม
BBL แหม มีลุ้นนะ คืออาจจะต้องรอย่อตัวมาก่อนก็ได้เราค่อยเข้านะครับรอย่อตัวมาแล้วค่อยเข้าก็ได้
แต่วันนี้ ครับ
นะครับ BBL หรือถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะตกขบวนเนี่ยไม้แรกเข้าไปเบาๆก่อนก็ได้ครับ
เบาๆนี่เท่าไหร่
ก็แหมเบาๆอะแล้วแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับอย่างเช่นถ้าเกิดว่า คุณยังไม่ได้มีพอร์ต มีหุ้นในพอร์ตเลยอย่างเงี้ยคุณมีอยู่100 บาทเงี้ยอ่ะคุณเข้าไปก่อนสัก20 บาทนะ
อ่าครับอ่าอ่า
อ่า
20 บาทก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือแบบประมาณสัก10ประมาณ 20% ของวงเงินที่คุณเหลืออยู่ก็ได้
อืม
ครับ
นะครับเพื่อที่จะแบบว่าถ้าเกิดว่าราคาเขามีการปรับฐานลงมาเราจะได้แบบซื้อเพื่อถัวเฉลี่ยได้อยู่นะครับผมแต่ยิวเขาก็ดีอยู่นะ BBL เนี่ยนะครับเงินปันผลไม่ขี้เหร่
ครับครับผม
อืม
อ่ะ มีหลายๆท่านยังส่งข้อความมาทักทายนะฮะ มีทางด้านคุณสุชาติถาม EA พี่โจพี่ออส น่าสนใจบ่
EA นะครับผมถ้าเราดูตอนเช้าถือว่าขึ้นแรงมากนะครับผมตอนเช้านี้ขึ้นไป 6-7% มั้งถ้าผม ดูอยู่นะครับผมก็ขึ้นไป3บาท16ตังค์นะครับผมสูงสุดนะครับผมแต่ก็
ครับ
ลักษณะของ EA ผมว่าขายทำกำไรละเพราะว่าเล่นกันมาเนี่ย3วันติดละนะครับผม
ครับ
ก็ผมว่าถ้า EA รอดูก่อนดีกว่า รอย่อนะครับผมว่า รอย่อแถวแนวรับคือ2บาท92 2บาท90นะครับผมตรงนั้นเป็นแนวรับนะครับ
ครับคุณวอถามว่า ซีพีกรางบออกวันนี้ไหมวันนี้นะฮะตอนเย็น
CPX วันนี้ใช่ครับ
ขอดูกราฟนิดนึงเป็นไงบ้าง เขาเริ่มผงกหัวขึ้นมาแล้วนะกราฟของ ซีพีกราเนาะแต่ว่างบเนี่ยเดี๋ยวออกเย็นๆช่วงเย็นๆนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่า ผลประกอบการเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะคอมเซเว่นน่าสนใจไหมครับพี่โจพี่ฮอต คอม7คอม7
คอมเซเว่นโอ้ย
โอ้โหไปดวงดาวแล้วแหละ
ราคาเหมือนว่าจะ ขึ้นมาสูงนะเข้าเขตซื้อมากเกินไปแล้วนะครับผม
iPhone ตัวใหม่เปิดตัววันไหน
แต่ปัญหาเนี่ยตอนนี้ iPhone ที่คืออินเดียก็โดนเก็บภาษีเยอะ
อ๋อ
อืม
จีนก็โดน มันก็เลยอีลุงตุงนางกันอยู่เพราะว่าเขาจะย้ายฐานกลับไปอเมริกาละ
อืม อืม
ในเรื่องของการผลิตตัวเครื่อง iPhone
เพราะปกติคอมเซเว่นเนี่ยมันก็จะมีรอบในการเล่นก่อนที่ iPhone ตัวใหม่เขาจะเปิดตัว
แต่ iPhone ตัวใหม่นู่นประมาณกันยาพี่โจ
ก็นี่สิงหาแล้วเดือนหน้า
อ๋
กันยาเดือน
เอง
อ
หน้าเปิดตัว
โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าคุณบีบเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาช่วงประมาณ 1-2 เดือน
สอง สอง สองเดือนก่อน
2 เดือนก่อนที่จะเปิดตัว
เปิดตัว
iPhone รุ่นใหม่
ครับ
นะครับเป็นอย่างนี้ทุกปี
ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกปีเลยนะครับผม จริงๆคอมเซเว่นหากใครเล่นบ่อยๆเล่นง่ายมากเลย
อืม
นะครับซื้อดักก่อนที่จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่สักประมาณ2 เดือน
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
นะครับแต่ถามว่ามันไปต่อได้ไหม มันมาแนวต้านพอดีเลยไหม
ใช่พี่โจคือผมกลัวว่าเนี่ยเหมือนว่า
เนาะ
วันนี้อะถามเลยไหมขึ้นไปเท่าไหร่23.80 บาทแต่
ครับ
ก็มีขายทำอะไรออกมาบ้างเห็นไหมครับ23บาท4ผมกลัวว่า
ใช่ ครับ
จะเขาเรียกว่าพักตัวก่อนอะ
อืม
พักตัวเพื่อจะไปต่อนะครับผม
ครับ
อืม
อืม
ลองดูแถวนี้ไหม23 23 10ตังค์
อืม
ถ้าไม่หลุดตรงนั้นคือรับได้ผมว่านะครับ
ครับแต่ต้องตั้งด้วยนะครับว่า
ใช่
หากราคาเขาชนแนวต้านแล้วเขาไปต่อไม่ได้เนี่ย
ครับ
คุณจะตัดขาดทุนที่เท่าไหร่นะ
อืม
อืมอืม
ครับผมก็ตั้งไว้ก็ได้นะครับหากถามผมก็ว่า ลึกสุดเลยเนี่ยอย่าให้เกินต่ำกว่า22 บาทแล้วกัน
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
หากคุณเข้าที่บริเวณนี้นะครับผม
อืมอืม ครับ อ้าวนะฮะ ยังมีหลายท่านส่งข้อความมานะฮะ มีทีแคปพี่โจ้คุณมริสาถามมา
เมื่อวานนี้รู้สึกลูกเขาตัวของราชธานีลิสซิ่งป่ะ แจ้งงบออกมาแล้วค่อนข้างดีพอสมควรเลย
ครับ
อืม
นะครับเขามีปันผลระหว่างกาลนะครับ TCAP เนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ คิดว่างบของ TCAP น่าจะดีแหละเพราะว่า เพราะของ TMB ก็ in line ใช่ไหม
ค่ะ
ออกมาก็ไม่ได้ อะไรมาก
อืม
นะครับตัวของ TCAP
อืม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 
แล้วก็ ลูกตัวอื่นเองเนี่ยผลประกอบการค่อนข้างดีอยู่
ครับ
นะครับปีนี้น่าจะปันผลไม่น่าแตกต่างจากปีก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
ซื้อเพื่อรับปันผลระหว่างกาลยังพอไหว
อืมอืม
แต่ถ้าคิดว่าอยากจะรับจริงๆเอาแบบ safe ๆเลยนะ48 บาท 4825 ก็ได้อ่ะ
ครับ
ประมาณนี้นะ
ครับผม อ้าวมีหนึ่งท่านถามตัว BKA มาพี่โจ้กับ BAM
คือ BKA เนี่ยเขารับเกี่ยวกับเรื่องของ renovate บ้านนะครับ
แต่ราคาไม่วิ่งนะวันนี้
ไม่ได้วิ่งแล้วเขาวิ่งมาก่อนหน้านี้แล้วไง
อ๋อ
นะครับแล้วก็เขาก็ไปจับมือกับทางด้านตัวของ
โอเคโอเคโอเค
ตัวแบมอ่ะ
มีแบมกับ
แต่คนที่ได้ประโยชน์น่าจะเป็นแบ
ตัวแบม
ยูบี
มไหม
ใช่ใช่
แบมสามารถระบายสินทรัพย์ของตัวเองที่มีอยู่
ใช่ใช่ใช่คือเขาก็มีอยู่เยอะอะแต่ BKA เนี่ยก็คือเขาจะรับ renovate บ้านก็อาจจะดูแบบอย่างเช่น5 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
อือหือ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือใช่ไหม
กลุ่มบ้านบ้านเดี่ยวพวก5 ล้านบาทขึ้น
เออน่ะอย่างเงี้ยมาแล้วไปขายเอก นะ5 ล้านบาทสบายสบาย
อือหือ
โอ้ชิว
นะครับผมคือพอ renovate บ้านเสร็จใช่ไหมครับก็ขายต่อ
ๆครับ
นะครับผมก็ แล้วคือ ก็น่าจะเป็นผลบวกกับ BKA แหละนะครับแต่ก่อนหน้านี้ราคาเขาก็มีการเก็งกำไรกันไปพอสมควรแล้วนะครับพอมันขึ้นไปเสร็จเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า พอรับรู้เสร็จแล้วเนี่ยราคาเขาก็จะปรับตัวลงมา
อืม
ครึ่งทางพอดีเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ครึ่งทางพอดีเลยนะครับลงมาครึ่งทางพอดีเลยนะครับก็คิดว่าราคาน่าจะ maintain ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะต้องดูว่าหลังจากที่เขาร่วมมือกับแบมแล้วเนี่ย
อืม
ทิศทางเป็นยังไง
ครับ
นะครับผมมันเป็นไปตามที่เขาตั้งเป้าหรือเปล่า
อือหือ
ครับ
นะครับผม
ครับ โมโน ยังไงดีโมโน โอ้พี่โจ้วันมาเขามานะวันนี้โมโนเนี่ย
โมโน โมโนเพราะว่า
บอกแล้วอย่าเผลอ
เล่น
โม
เออ
รอบได้อยู่นะ
โนกับ ฮะ
ถ้าดูโมโนเล่นรอบได้อยู่
เล่นไม่ทันแล้วมั้ง
ค
อืม
3 วันแล้วเนี่ย
ือเวลาเผลอทีไรเนี่ยอย่างเงี้ยทุกที
ฮะ
เขามาหลายวันแล้วนะ ใช่ไหม
มา3วันนะครับผมแต่วันนี้ถามว่าขึ้นไป2บาทแต่ก็มีการขายทำไรออกมานะครับผมก็บาท91ตอนนี้บาท91
ครับ
ต้านคือต้านแรกคือ2บาทแล้วก็ต้านถัดไปคือ2บาท10นะครับผม
ครับ
ก็เลยบอกว่าสามารถผมว่าถ้าย่อมาเล่นรอบได้นะครับผมก็เขาก็ยังมีข่าวเรื่องกับ ลิขสิทธิ์นะครับผม
อืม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 
อืม อืม
เอานะฮะน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะล่าสุดขอดูหน้า Settrade นิดนึง เป็นอย่างไรบ้างในช่วงของ ATC
ยังยังยัง ยัง ยังปิดไม่สนิทดีนะครับ
นะ
อืม
ยังปิดไม่สนิทดี
วันนี้กลุ่มแบงค์ถือว่ายังเป็น พระเอกนะครับพี่โจพี่ออส
อ่า
อืม
มีติด 5 อันดับแรก
ครับ
นะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายสูงสุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตามมาด้วย Advance นะฮะที่ประกาศงบวันนี้ไทยเองก็ยังเก็งกำไรกันอยู่แต่ดูแล้ววันนี้แผ่วละ
อืม ครับ
ค่ะค่ะใช่
สำหรับการบินไทยเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินป่ะกนง
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แต่เขาบอกว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่ม
ก็
โรงงานโรงไฟฟ้า
มองมา
อ่าครับ
ใช่ไหมเรื่องของตัวดอกเบี้ยเอง
ครับ ครับอืม
แล้วก็ กลุ่มไฟแนนซ์ก็น่าจะได้
อืม ครับ
นะแบงก์เองจริงเขาก็ได้แหละเพราะเขาก็มีหลายขานะ
อืม
ใช่
อืม
ฝั่งขาสินเชื่อฝั่ง
เรื่อง
ดอกเบี้ยจริงๆเขาก็ยังได้อยู่
เดี๋ยว อืม
เนาะ
ครับ
ได้อยู่
สำหรับตัวแบงก์เองนะครับแต่วัน
อืม เผลอ
ได้ไม่เจอ
นี้ก็น่าจะปิดเนี่ยเล็กน้อยใช่ไหมพี่โจ
ก็
เท่าไหร่ครับ
ไม่ คือตอนเนี้ยตอน ATC เนี่ยมันก็บวกอยู่นิดหน่อยบวกทรงตัวลงนิดหน่อยอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวคงจะลุ้นดูนะครับว่าจะปิดเท่าไหร่แต่ใจลึกๆจริงๆอะผมอยากให้มันติดลบ
อือฮึ อืม
เออ
นี่ไงลบเล็กน้อยไง
<laughs> ใช่ ใช่
คือ อย่างน้อยวันพรุ่งนี้มันก่อนหยุดยาวมันจะได้แบบบว
แต่ผมกลัวหยุด
โอ้โห
กได้
ยาวเนี่ยเขาจะไม่เป็นไร ก็
นะ
ขายกันก่อนทำกำไร
คือ
เออส่วนกรุงไทยเนี่ยนะครับแบบ คือ วันนี้ก็ไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบินไทยเขาจะนู่นนี่นี่นั่นผมว่าประเด็นเรื่องนี้ มันรับรู้มัน support ราคาเกี่ยวกับเรื่องกรุงไทยไป
ลง
พอสมควรแล้ว
อ่า
ครับ
นะครับผมว่าวันนี้คือมันมาตามกลุ่มเทรนกลุ่มแบงก์มากกว่า
ถ้าเรื่องอะไร อืม ครับ
นะครับที่เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นมานี่แหละ
อืม
นะครับ
โอเคได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะฮะสำหรับแฟนรายการแก๊ง4โมงเย็นเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้เรา3คนลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน